เขาเอิ้นอีหยังจ้าเขากินจั่งซี้บ่
อันนี้ปิ้งงูปิ้งงู
อ๋อปิ้งงูเขากินแบบนี้เด้
แม่นเขาสิใส่หลอดดูดเด้ จั่งซี้เขาก็เอานี่จั่งซี้ก็เอาใส่กันหมด ใส่จั่งซี้หมดเลย
แต่สิ
อันแม่นอยู่
แล้วก็
ดูด
ติ
ดูด
หลอด
แม่นแล้วก็เอาหลอดดูด
ดูดหลอดมันสิดูดขึ้นอยู่ติ
ขึ้นเขาให้กินจั่งซี้แหละ คน
มันนี่มันก็กินจั่งซี้อีกติ
แม่นเราก็ต้องกินจั่งซี้คือเก่าล่ะ พูดลูกกับพ่อลูก อันนี้คือปิ้งงูนะทุกคนนะ
แล้วก็
แม่นเขาเอิ้นปิ้งงูบ้านตุข่อย
มันต้องเฮ็ดจั่งซี้จ้ะ
ตักแม่น จั่งซี้เลย
อื
บ้านนอกเข้ากรุงคักเนาะ
ม
นี่ก็ใส่
อันนี้เขาเอิ้นอีหยังบัดนี้
อันเนี้ย
เออเออ
ข้าวโพดคั่ว
โอ้ข้าวโพดคั่ว
อืม
มันสิกินได้จั่งใดมันใส่หลอด
ดูดดูดดูด
เอาบ่แม่นกระเทียมเจียวเด้
กระเทียมเจียว
เออ
บ่แม่นหอมหอมหอม
เอา โอ้หอมเจียว
หอมเจียว <laughs> ยายใส่หอมเจียว
เอา เออ
ที่แรกว่ามันข้าวโพดบ่แม่นพะนะพี่น้องเอ้ยหอมเจียว
เออ หอมเจียว
โอ้ จัก
มันคัก
มันคัก หอมเจียวบี้อันเกือบแม่
ปิ้งงูใส่หอมเจียวมันจั่งหอม
แม่น
เออเดี๋ยวเดี๋ยวมันนี่ของก็พอซ่อน
เอาไปได้ซ้อนมาแต่ไส
อันนั้นเห็นมันนั่นอยู่นี่แม่นๆเขากินจั่งซี้บ่มันนี่ เขาตักจั่งซี้บ่
เอาซิมกันนะ
เอาซิมก่อนเด้อซิมก่อนเด้อ
เอาชิมชิมชิม ลูกก็เหลียวเบิ่ง
เอามันนี่มันก็นัวใส่กันมันเนี่ย
เจ้าใส่อันน้ำปลาไป
เจ้าโอ้ยก็สร้างภาพมันน่าจะเป็นอบตได้อะ
น้ำปลาเราต้องใส่ดินี่ ฮะ
อันบ่แม่นเขาเอาอันนี้บ่
ใส่อยู่ ฮะ
น้ำผึ้งแหม บ่แม่นติบ่แม่นน้ำปลาเด้
เด้
เออเออเออ
เอาอิหยังคั่น
มัน
โอ้เอานี่เอาโอ้
มันต้องเป็นน้ำผึ้ง
เอาไม่คั่นผิดพะนะ ต้องแม่นอันนี้
เออ
นั่น
อืม
เอาหูจักหูจักน้ำเพิงน้ำเพิง
เดี๋ยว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  เอามีน้ำผึ้งเหรอเด้อเดี๋ยวเด้อสิลองนะ
ซิมไหมซิมไหม
อื
เป็นได
ม
หวานเนาะ
แซ่บบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวอีกคำหนึ่งคำหนึ่งสิหูเลย
บ่ทันรู้เรื่อง
บ่บ่บ่ อีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่ง คำหนึ่งเด้อคำหนึ่ง
บ่รู้เรื่องคำหนึ่ง
นี่เอาลง
แม่นสุด
เอาเกือบลง
แซ่บบ่
แซ่บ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 
ต้องเอานี่ใส่นำเอานี่ใส่นำหมักไหม้หมักไหม้
อืมอืมอืม หมักอีหยังน่ะ
บักโกย
หมักกินกล้วยป่าทอดเตี๋ยว
อือนี่บักโกยอยู่วัดป่า
อืม
บักกิ้งโกย
กินกล้วยอยู่วัดป่า
แม่นบักโกยอยู่วัดป่า ยายอันบักอันนี้นี่เขาให้แกะในออกก่อนที่จั่งกินนี่ นี่เจ้าต้องเอาแค่อย่าลืดในเด้อคายในออกนำนี่ในมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลืดอย่าลืดบ่ได้
เอา
คายมันสิไปเกิดในท้อง
เจ้าคือบ่แม่ออกให้ข่อยนำ
เมื่อข่อยเจ้าคายเอา
โอ้บ่บ่เอาไม่เออ
แม่น เอาในมันออกนำ คันกินเด้
แปดโมงแล้ว
เอาในคายในนำมันสิไปเกิดในท้อง
โอ้ย บ่คายแต่บ่ค่อยขี้คร้านคาย
มันสิไปเกิดในท้อง
มันหลายโพด เอาเด้อเอาเด้อเอาเด้อ
มาแล้ว
อืมแซ่บบ่ สุดยอด
แซ่บแซ่บแซ่บร้านหยังก่อนนี่ร้านนี้หยังก่อน
มาไป
อันอับๆนี่แหละไม่ยังบุ
ติ
อืม
อืมอยู่ไสก่อน
แถวอันข้างถนนดำนี่แหม
ทางถนนดำบ่
อืม
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอีกคำหนึ่งก่อนเอาบักกินกล้วยเด้อบักนี่เด้อ
พ่อ เอาบักกล้วยบักกล้วยบัดนี้
กินกล้วยกินกล้วย อ
กว่าพาลูกืมากินบ่แม่น
ม
โอ้พี่น้องเอ้ยแซ่บคักพะนะ
หน้าตา
แซ่บคักแซ่บหลายเจ้า
โอ้ยบักกินกล้วยหยังคือเป็นอัน คันคอจังซี่
หวานบ่บักกล้วย เจ้ากินน้อยเดียวมันบ่รู้เรื่องเดะ
บ่บักกินกล้วยบ้านเฮาคันคอโพด
ดีว่าอิหยังวะ
หลอดดูดหลอดดูดหลอดดูด เอาหลอดมาดูด ดูดน้ำออก
หาหลอดเด้อมื้อนี้ มันบ่ฮอด
โอ้
อืม อันนี้แฮงนัวใส่กันเลย
เป็นการนี่ วิธีกินนั่นปิ้งงูที่มันถูกต้องเลยทุกคน เนี่ย นี่ล่ะเขาเอิ้นปิ้งงูนี่
ฟังเสียงนะฟังเสียงนะ
เว้ยท่วมบัดหนึ่ง ปิ้งงูปิ้งงูพี่น้องโอ
พาข่อยเฮ็ดไป้ทั่วแล้ว
เราก็จะจบคลิปรีวิวปิ้งงูไปก่อนนะคะทุกคน เจอกันใหม่คลิปต่อไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
มันเลี้ยวใส่เลี้ยว
สับตะไคร้ด้วย
เป็นสับตะไคร้ <laughs> เป็นกำลังใจให้เราแหน่เด้อจักสิเฮ็ดคลิปอิหยังสู่เบิ่งแหมพี่น้อง